ข้อนี้แล้วก็เริ่มไปศึกษา ค้นคว้าดูบทความหลายๆอย่างทั้งของคนไทยของฝรั่งของอะไรเงี้ยครับ จนกระทั่งไปเจอบทความบทความหนึ่ง ซึ่งเขาใช้หัวข้อของอับราฮัม ซึ่งผมก็ชอบมากก็เลยอยากจะมาแชร์กับพี่น้องในเย็นวันนี้นะครับก็คงไม่ใช่การเทศนานะเพราะผมจะเทศนาก็คงอาจจะยังแบบ ประสบการณ์ทั้งประสบการณ์อะไรก็อาจจะยังไม่พออาจจะเป็นเรียกว่าหนุนน้ำใจดีกว่า หนุนน้ำใจพี่น้องก็คือ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกคำนี้ทุกคนอาจจะเคยรู้จักกันอยู่แล้วเขาจะเรียกว่า high risk high return ซึ่งถ้าในมุมมองของคนทั่วไปบนโลกนี้หรือพวกแบบคนนักธุรกิจเขาจะรู้กันว่า high risk high return หมายถึงอะไร หมายถึงว่าการที่เราลงทุนอะไรได้มากเสี่ยงมากเราก็จะได้ผลตอบแทนที่มากอะไรที่เราทำได้เสี่ยงน้อยเราก็จะได้ผลตอบแทนที่น้อยเพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ที่ผมอยากจะแชร์กับพี่น้องก็คือหัวข้อว่าความเสี่ยงที่อับราฮัมกล้าทำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงคือ หัวข้อนี้จะมาจากหนังสือ Genesis นะครับบทที่ยี่สิบสองนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ สามก่อน Genesis บทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังก่อน และต่อมาภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้พระเจ้าทรงลองใจอับราฮัมและตรัสกับท่านว่าอับราฮัมท่านทูลว่าดูเถิดข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้าข้าพระองค์ตรัสว่าจงพาบุตรชายของเจ้าคือยิสฮากบุตรชายคนเดียวของเจ้าผู้เป็นเอ่อผู้ที่เจ้ารักไปยังแผ่นดินโมริยาและถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าอับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดผูกลาน เอ้ยผูกอานลา ของท่านพาคนใช้หนุ่มไปกับท่านด้วยสองคนกับยิสฮากบุตรชายของท่านท่านตัดฟืนสำหรับเครื่องเผาบูชาและลุกขึ้นเดินทางไปยังที่พระเจ้าทรงตรัสสั่งแก่ท่านไว้ ในข้อนี้เราได้ อ่านศึกษาว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องคือพระเจ้าทรงลองใจอับราฮัมโดยการที่สั่งว่าให้ อับราฮัมถวายยิสฮากเป็นเครื่องบูชาถูกไหมครับ ซึ่งยิสฮากเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวที่อับราฮัมมีที่เกิดจากนางซาราที่นางซาราเป็นหมันด้วยไม่สามารถ มีบุตรได้ด้วยแต่พระเจ้าก็ทรงประทานยิสฮากมาให้ แต่พระเจ้าก็ยังทรงลองใจอับราฮัม เสี่ยง ในที่นี้ในมุมมองของคนทั่วไปที่ผมบอกก็คือ high risk high return มุมมองของหุ้นถ้าคุณลงทุนหนึ่งล้านคุณก็มีสิทธิ์จะได้เงินล้านกลับมา แต่มันก็ มีสิทธิ์ที่จะหายไปเลยก็ได้นี่คือ high risk high return แต่ถ้าคุณลงทุนทุกน้อยๆคุณก็ได้เงินน้อยแต่อาจจะได้เงินชัวร์อย่างที่เขาเรียกกันใน แอล ที เอฟ อะไรระยะยาว ได้ชัวร์นะครับ แต่ถ้าในมุมมองของอับราฮัมการที่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้ามาแล้วอับราฮัมตัดสินใจทำในทันทีก็คือตื่นขึ้นตอนเช้าแล้วผูกอาลาไปเลยตอนเช้าโดยไม่ คิดอะไรเลย ถามเอาตรงๆในมุมมองของเราคนที่เป็นพ่อเนี่ยผมเพิ่งได้เคยเคยมีความรู้สึกนี้ได้ไม่นานเนาะ การที่เราอยู่ดีพระเจ้าจะมาบอกว่าให้ ถวายลูกตัวเองเป็นเครื่องบูชาทันทีเราคิดหนักไหม เราต้องคิดเยอะมากขนาดไหนไหมกว่าเราจะแบบ ทำใจได้เนี่ยว่าเราจะต้องฆ่าลูกคนเดียวที่เรามีเนี่ย แต่อับราฮัมไม่คิดเลย ตื่นขึ้นตอนเช้าได้จัดการเตรียมทุกอย่างทันที <coughs> ความเสี่ยงที่อับราฮัมกล้าที่จะเสี่ยงเพราะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ผมเชื่อว่าเป็นเพราะความเชื่อของอับราฮัมที่มั่นใจว่าพระเจ้าจะทรง มีหนทางหรือแผนงานของพระองค์ที่เตรียมไว้แล้วแน่นอน อยู่ข้างหน้า ต่อให้อับราฮัมยังไม่รู้ก็เถอะตอนนี้ว่ามันเป็นสิ่งใด แต่ในอนาคตภายภาคหน้าพระเจ้าจะต้องมีหนทางอะไรสักอย่างแน่ๆนั่นคือความเชื่อ ถึงทำถึงทำให้อับราฮัมกล้าเสี่ยงได้ขนาดนี้ และในข้อห้าให้เรากลับไปดูกันในข้อห้านะครับ ข้อห้า บอกว่าอับราฮัมจึงพูดกับคนใช้หนุ่มของท่านว่าอยู่กับลาที่นี่เถิดเรากับเด็กชายจะเดินไปนมัสการที่โน้นแล้วเราจะกลับมาพบเจ้า ข้อนี้ก็ดูเหมือนเป็น คำบอกเล่าแก่คนใช้บอกเล่าเฉยๆนะครับว่ารออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา แต่ในพระคัมภีร์ที่ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า we will come back we ในณที่นี้มันเป็นพหูพจน์ มันไม่ใช่เอกพจน์ดูครับเอกพจน์คือหนึ่งพหูพจน์คือสองขึ้นไป we ในณที่นี้ถ้าบอกกับคนใช้ที่ไปด้วยกันสามคน บอกคนใช้ให้รออยู่ที่นี่เดี๋ยว we จะกลับมาหมายถึงว่าเขาทั้งสองคนจะกลับมา ไม่ใช่แค่หนึ่งถ้าอับราฮัมรู้อยู่แล้วว่า จะต้องเผาเอ่อฆ่าแล้วเผายิสฮากเป็นถวายเครื่องเครื่องบูชาทำไมยังใช้คำว่า we อีกตัวอย่างคือเมื่อยิสฮากถามถึงลูกแกะที่จะใช้ในการถวายเครื่องบูชาอับราฮัมก็ได้ตอบว่าพระเจ้าจะทรงเตรียมลูกแกะสำหรับการถวายไว้แล้วนี่คือความมั่นใจของอับราฮัมที่ยอมเสี่ยง เพื่อ คำสั่งของพระเจ้าเพื่อพระเจ้าที่เขาเชื่อ ข้อที่สองหัวข้อที่สอง การเสียสละของอับราฮัมไม่เคยต้องการคำอธิบายว่าทำไม อันนี้ ในชีวิตของเราเราจะมีคำถามมากมายนะว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างโน้น เพราะผมเคยได้มีโอกาสได้สอนในชั้นเรียนอนุชนอันนี้ต้องถามเนม เนมจำได้ไหม ผมเคยสอนว่า ปัจจุบันนี้ทำไม ปัญหาครอบครัวถึงเยอะมากขึ้น กว่าสมัยก่อน สมัย มันมีปัญหาครอบครัวเยอะขึ้น สาเหตุหลักๆผมก็เคยได้ศึกษามามันเป็นเขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งหลักๆเป็นเพราะว่าเจเนอเรชันของคนสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไป เจเนอเรชันสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนจนกระทั่งไปอ่านถึงรายละเอียดข้างใน ผมขอยกตัวอย่างสั้นๆละกัน ปัจจุบันในโลกตอนนี้นะครับตอนนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด generation หลักๆ เจ็ด generation แต่ generation ที่ มีผลมากที่สุดคือ สาม generation สุดท้ายที่ผมกำลังจะพูด ผมยกตัวอย่างให้เร็วๆแล้วกัน generation ที่หนึ่งคือเขาเรียกว่า lost gen lost generation คือเกิดในทศวรรษที่แปดสิบซึ่งพวกนี้ตายหมดแล้วไม่มีอยู่แต่เป็นพวกที่เริ่ม gen นะครับ generation ที่สองคือเขาเรียกว่า greatest gen คือเกิดช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาเป็นอีก gen หนึ่งคือ gen ที่สามคือ silent gen silent ก็คือ gen ที่เกิดในปี สองสี่หกแปด ถึง สองสี่แปดแปด ซึ่งก็ น้อยลงไปแล้ว gen ต่อมาคือนี้เป็นยุค ที่ยังมีอยู่แต่จะเป็นคนชราขึ้นไปแล้ว ก็คือ Baby Boom Gen จะเกิดในปี สองสี่แปดเก้า ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด ก็ใครที่อยู่ในช่วง สองห้าศูนย์เจ็ด ก็ถือว่าชราแล้วนะครับ เขาเรียกว่า Silent Gen ต่อไป Gen X Gen X คือเกิดในปี สองห้าศูนย์แปด ถึง สองห้าสองสอง ต่อไป Gen Y เกิดในปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสี่ศูนย์ อันนี้ผมก็ค่อนข้างเฟลนิดนึงเพราะผมเข้าใจว่าผมเป็น Gen X นะ เท่มากเลย Gen X แต่จริงๆไม่ใช่นะผมใน Gen Y ต่อไปเป็น Gen Z ซึ่งเกิดในปี สองห้าสี่ศูนย์ ขึ้นไป นี่คือเด็กปัจจุบันถึงตอนนี้คือเรียกว่า Gen Z แต่ที่ผมบอกหลักๆก็คือจะมีอยู่ สามถึงสี่ Gen ก็คือถ้าเป็น สี่ Gen ก็จะเป็น Baby Boom ด้วยก็คือรุ่นพ่อแม่ของผมหรือทุกคนที่แบบเกิดในปีไม่ก่อนก่อนปี สองห้าศูนย์เจ็ด เขาบอกว่าคนยุคนี้จะเป็นคนที่เกิดมาในยุคที่กำลังเริ่มพัฒนาคือหลังจากสงครามโลกอะไรเงี้ยครับกำลังเริ่มพัฒนาจะมีความประหยัดจะมีความมานะอดทนจะมีความอดทนเยอะกว่าเด็กรุ่นหลังๆเยอะมาก ต่อไป Gen X กลุ่มนี้ก็จะถูกสอนมาจากรุ่นพ่อก็จะมีซีเรียสเรื่องการเรียนเพื่อจะได้มีการเรียนที่มีการงานที่ดีในอนาคตมีการทำงานที่ดีส่วน Gen Y ก็เติบโตมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงแล้วอันนี้เทคโนโลยีเข้ามาเยอะแล้ว พอเทคโนโลยีเทคโนโลยีเข้ามาเยอะแล้วก็ความมีความคิดเริ่มไม่เหมือนผู้ใหญ่ ต่อไป Gen Z Gen Z นี่จะเป็นคนรุ่นใหม่เลยที่เกิดมาพร้อมความสะดวกสบายแล้วมีรถมี โทรศัพท์มือถือมีทุกอย่างพร้อม พวกนี้เด็กพวกนี้ค่อนข้างจะมีความอดทนที่น้อยกว่ารุ่นผู้ใหญ่ เพราะว่าเขาเคยได้รับอะไรที่มันเร็วตลอด ไม่เคยต้องช้า ก็เลยมีความอดทนน้อยนี่ถึงถือเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีปัญหาครอบครัวเยอะเพราะความคิด ตกใจนิดนึงเพราะความคิดไม่เหมือนกัน เด็กรุ่นใหม่จะมีคำถามว่าทำไมทำไมทำไมต้องทำอย่างนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันมันไม่เห็นจะจำเป็นต้องทำอย่างนี้เลยทำไมต้องทำอย่างนี้ บางเหตุผลที่ถูกบอกให้ทำถูกสอนก็ไม่คิดว่าจะต้องทำตามเพราะว่ามันก็ไม่คิดได้ไม่ได้เห็นด้วยนะครับประมาณนี้ เริ่มมีความคิดที่แตกต่าง แต่สำหรับอับราฮัมที่ผมบอกว่าในข้อที่ห้า หรือข้อที่เจ็ด ไอ้คนในข้อในในข้อที่ห้าอับราฮัมไม่จำเป็นต้องถามคำถามต่อพระเจ้าว่าทำไมถึงต้องเป็นยิสฮากพระองค์เจ้าข้า อับราฮัมไม่เคยตั้งคำถามพระเจ้าสั่งปุ๊บตอนเช้าเตรียมฟืนเตรียมลาเตรียมคนใช้เรียบร้อย ข้อที่สาม จะไปอย่างเร็วนะเพราะว่าถ้าผมออกนอกเรื่องมากมันจะกลับมาไม่ได้นะครับ ข้อที่สาม การเชื่อฟังที่ดีนั้นขึ้นอยู่กับความเข้มแข็ง และการมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ตอบแทนที่ดีกว่าให้อันนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ เหมือนกับว่าอาจจะอธิบายยังไงดี การเชื่อฟังที่ดีที่เราเชื่อฟังคำสั่งต่อพระเจ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าด้วยว่าเราเข้มแข็งในความเชื่อมากแค่ไหน เราเคยโดน เอ่อโดนสั่งให้ทำอะไรแล้วมันลดแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดอะ แต่เราจำเป็นจะต้องทำไหม อันนี้ผมเคยโดนอันนี้ผมขอเล่าสมัยผมทำงานที่แรกครั้งแรก ผมเคยโดนหัวหน้าของผมสั่งให้ปลอมเอกสาร ปลอมเอกสารโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาจากระบบแค่ใช้โปรแกรม Photoshop ทำเอกสารขึ้นมาอันนึงแล้วก็จะไปเรียกเก็บตังค์กับลูกค้าซึ่งเขาบอกว่าเขาคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรเขาคุยแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง ไอเราด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็เลยทำปลอมแปลงเอกสารแค่ใส่เลขใส่เลขใส่ไปเลยตรงตามที่เราอยากจะใส่เลยใส่เท่าไหร่ปรากฏว่าพอไปคุยกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าไม่มีไม่มีเลขนี้ในระบบนะคะ มาเก็บเงินได้ยังไงเขาหันมาถามผมต่อหน้าลูกค้าเลยว่าคุณคุณแวนครับคุณสันติสุขครับคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงครับ ผมไม่เคยสั่งให้คุณทำเลยบอกโอ้โหเรานี่อึ้งเลย โดนแบบนี้ต่อหน้าทั้งๆที่เขาเป็นคนสั่งเราเอง แต่พอต่อหน้าลูกค้าเขา บอกอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ว่าเราต่อหน้าลูกค้า เรากล้าทำเพราะว่าเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่หัวหน้าสั่งแล้วเขาจะ back up เราเขาจะ support เราในสิ่งที่เขาสั่งเอง แต่จริงๆมันไม่ใช่ แต่กับพระเจ้าของเราไม่มีคำว่าหักหลังแบบนั้นแน่นอน พระเจ้าของเราจะคอยมอบสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับเราถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบสักเท่าไหร่นะฮะ สุดท้ายความเชื่อของอับราฮัมนั้นเข้มแข็งมากขนาดไหนต่อคำสั่งของพระเจ้า เขาเรียกว่าอะไรอะอับราฮัมมีความเชื่อที่เข้มแข็งต่อคำสั่งของพระเจ้า แม้ว่าพระเจ้าจะสั่งอะไรที่สิ่งที่มันไม่ถูกใจเขา แต่เขาก็ยังกล้าเสี่ยงที่จะทำเพราะเขามั่นใจว่าพระเจ้ามีสิ่งที่คอยตอบแทนเขาที่ดีกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นสามข้อที่ผมยกตัวอย่างมาบอกพี่น้องถึงความเสี่ยงที่อับราฮัมกล้าทำผมอยากจะสรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้ว่าเรากล้าเสี่ยงอะไรบ้างเพื่อพระเจ้าของเราดีกว่าเรากล้าเสี่ยงที่จะทำขนาดไหนพระพระเจ้าไม่เคยสั่งให้เราฆ่าลูกตัวเองและถวายเป็นเครื่องบูชาแน่นอนตอนนี้แต่พระเจ้าสั่งในพระคัมภีร์ไว้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรเราก็ต้องประกาศพระคำของพระเจ้าเราจะต้องชวนคนมาโบสถ์หรือเราจะต้องกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องหรือเราจะต้องเป็นคริสเตียนที่แตกต่างจากคนบนโลกใบนี้บางครั้งเราก็ลืมตัวแล้วเราก็ผสมผสานกลมกลืนไปกับคนบนโลกนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าอยากให้เราถามตัวเองนะครับว่าเรากล้าเสี่ยงอะไรบ้างเพื่อพระเจ้าของเราเรากล้าทำตามคำสั่งของพระองค์โดยทันทีหรือไม่โดยไม่ลังเลพระเจ้าได้ทดสอบความเชื่อของเราแบบนั้นบ้างหรือยังถ้าพระองค์ทรงตรัสแล้วเราลังเลมากแค่ไหนเรากล้าเสี่ยงกับคำสั่งของพระองค์มากแค่ไหนขอพระเจ้าอวยพรครับ